ทุกคนครับ ในวิชาดิจิตอลเนี่ย มีหลายคนที่เรียนวิชานี้แล้วก็รู้สึกสับสนกับการเรียนคณิตศาสตร์ที่เราเคยรู้จักกันมา เช่น1บวก1เนี่ยเราก็จะบอกว่ามันคือ2ใครก็ตอบ2แต่ถ้าดิจิตอลเนี่ย1บวก1เนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะมันจะเป็นได้0ทด1แต่จริงมันก็คือ2แหละแต่2ในเลขฐาน2มันไม่มีไงมันมีเฉพาะ0กับ1เป็นต้น และก็เรื่องที่จะ เรียนวันนี้ ก็เหมือนกันครับ เป็นเรื่องที่ หลายๆกฎมันจะค้านกับความเป็นจริงที่เราเคยรู้จักมา ชีวิตนี้คุณจะเป็นทุกข์แน่นอนครับรันทดจริงๆเลยครับชีวิตนี้ <laughs> ถ้าหากว่า คุณเอา สิ่งที่พบเห็นเนี่ย หรือกับการเรียนเรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้ไปเปรียบเทียบกับคณิตศาสตร์ที่คุณรู้จักมาแล้วมันจะรันทดจริงๆครับชีวิต นะ อ่ะเพราะฉะนั้นมาดูครับวันนี้เราจะ พูดถึง เรื่อง พีชคณิตบูลีนครับเรื่องนี้ ก่อนอื่น เรามาตกลงกันก่อน นี่ครับที่สิ่งที่ผมว่าคุณจะรันทดแน่นอนเลยถ้าหากว่า <laughs> คุณยังไปยึดติดกับเรื่องเก่าๆที่คุณเคยมีความรู้มาที่ผ่านมานะครับ อย่างเช่น นี่ฮะ ผมให้ A นะ A เป็นตัวแปรหรือเป็นสวิตช์ ชิ่งเป็นสวิตช์ทั่วไป นะฮะ หรือเป็นสวิตช์ใดๆก็ตามแต่หรือเป็นตัวแปรA บวกกับ1มันจะเท่ากับ1บวก A แล้วมันจะเท่ากับ1แค่ข้อแรกเปิดขึ้นมาคุณก็จะทุกข์ใจแล้วเฮ้ยมันคืออะไร A มันคืออะไรวะโอเค A เพิ่งบอกเมื่อกี้บอกว่าคือตัวแปร เอ้าตัวแปรเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหม เช่น ตัวแปรนี้อาจจะเป็น2 3 4หรืออะไรก็ตามแต่ไม่รู้อะนะแต่บวกกับ1เอ๊ะถ้าบวกกับ1มันก็น่าจะมากกว่า1สิแต่ทำไมมันได้1เนี่ยคุณจะทุกข์ใจทันทีเลยถ้าคุณคิดอย่างนี้นะ หรือแม้กระทั่งข้อ2 a บวก0จะเท่ากับ0บวก a อันนี้ยังพอทันอันนี้ยังพอทนนะ ถ้าคิดอย่างเงี้ยถ้าคิดอย่างนี้พอทน ถัดมา a คูณ1มันเท่ากับ1คูณ a มันก็เท่ากับ a โอเคอันนี้คุ้นชินเพราะ1ไปคูณอะไรมันก็ต้องได้ตัวนั้นใช่ไหม ถัดมาครับ a คูณ0ก็จะเท่ากับ0คูณ a และก็จะเท่ากับ0โอเคหลายๆข้อไม่ค้านความรู้สึก แต่มาดูครับ ในทาง ดิจิตอล logic โดยเฉพาะเรื่องของพีชคณิตบูลีนเนี่ย เราจะทุกข์ใจทันทีถ้าเราไปคิดแบบคณิตศาสตร์ทั้งหมดเลยนะครับอันให้เราคิดแบบนี้ครับว่า สวิตช์นะสวิตช์มันจะมีอยู่2อย่างที่ต่อนะในวงจรไฟฟ้าก็เหมือนกันนะก็คือจะมีการต่อ2แบบก็คือแบบอนุกรมนะครับแบบอนุกรมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยวผมเขียนข้างล่างแล้วกันถ้าต่อแบบอนุกรมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับมีแหล่งจ่าย เนาะแล้วก็มีสวิตช์แบบนี้ นะแบบนี้2อัน นะแบบนี้แล้วก็หลอดไฟเนี่ยจะสว่าง ได้ เนี่ยหลอดไฟนี่นะจะสว่างได้เนี่ย ก็ต้องสับสวิตช์2ตัวเนี่ย นะนี่คือแหล่งจ่ายให้เป็น E เช่นกันครับเช่นกัน อีกตัวหนึ่ง สวิตช์ที่มันต่อแบบนี้ นี่ ต่อแบบนี้ก็คือต่อแบบ ดูก่อนนะฮะดูก่อนว่าต่อแบบไหนนี่นะฮะ จะกี่ตัวก็ตามแต่นี้ผมยกตัวอย่าง2ตัวนะเนี่ยผมยกตัวอย่าง2ตัวสวิตช์2ตัวที่ต่อกันแบบนี้ แล้ว นี่คือหลอดไฟ จะสว่างนะ อันนี้ขอให้เปิดตัวใดตัวหนึ่งคนที่เรียนไฟฟ้ามาจะเข้าใจ นะ มันจะครบวงจรก็คือมีกระแสไหลผ่านแล้วก็ครบวงจรผ่านโหลดแล้วครบวงจรแบบนี้อันนี้เป็นการสวิตช์ต่อแบบขนาน แต่ถ้าหากว่าเนื้อหาก่อนนั้นที่ ผมเคย สอนไปก็คือลักษณะการต่อแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะการต่อแบบ AND gate อันนี้ก็จะเป็นแบบ OR นะครับแบบ OR gate เนี่ยนะแบบ OR ทีนี้พอคุณเข้าใจงี้คุณกลับมาดูตัวนี้นะครับ A แบบนี้เขาเรียกว่า A OR OR 1เขาจะไม่อ่านโบนะ A OR 1เท่ากับ1 OR A มันเท่ากับ1ได้ไง เพราะฉะนั้น สวิตช์มันก็จะมี on กับ off เท่านั้นอ่ะดิจิตอลก็มี0กับ1เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น A OR 1มันจะเท่ากับ1 OR A เท่ากับ1ก็เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ OR ก็คือดูตัวนี้ หมายความว่าสมมติตัวนี้เป็น A อันนี้เป็น อีกอันหนึ่งเป็น1ก็คือหมายความว่า ถ้าตัวนี้เป็น1นะครับ สับโชะขึ้นมา A เป็นอะไรก็ได้ครับยังไงหลอดก็สว่างเข้าใจไหมฮะแบบนี้เป็นต้น หรือ1 OR A ขอให้เป็น1ขอให้สวิตช์เปิดปิดวงจรนะก็คือขอให้เป็น1ขอให้มี1ครับสวิตช์ตัวใดตัวหนึ่งต่อวงจรหลอดปิดแน่ความหมายก็คือเป็น1แน่ก็คือเปิดโทษทีกระแสไหลผ่านหลอดสว่างแน่นอนอันนี้ต้องคิดอย่างนี้สบายใจคิดเป็นสวิตช์แบบนี้นะครับ นะถัดมาครับ A เป็นอะไรก็ได้ครับแต่ O กับ0A เป็นอะไรก็ได้ครับยังเป็น O อยู่นะ A เป็นอะไรก็ช่างมันแต่ถ้าตัวนี้เป็น0ถ้าตัวนี้เป็น0หมายความว่า หลอดจะติด หรือไม่ติดขึ้นอยู่กับ A อย่างเดียวนั่นหมายความว่าถ้าตรงนี้เป็น0แล้วเนี่ยนะ แสดงว่าขึ้นอยู่กับกระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านเส้นทางนี้อย่างเดียวเพราะตอนนี้เขาเป็น0อยู่แล้วไงเขาโอเพนไปไม่ได้เพราะฉะนั้น หลอดจะติดขึ้นอยู่กับกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวนี้เท่านั้น นั่นหมายความว่าถ้า A ตัวแปรตัวนี้เป็น0มันก็ไม่ติดอยู่แล้ว ถ้าตัว A ตัวนี้เป็น 1 ก็คือต่อวงจรนะฮะเป็น 1 หลอดติดแน่ แสดงว่าสภาวะนี้ต้องขึ้นอยู่กับ A สภาวะก่อนหน้านี้ขึ้นอยู่กับ 1 ขอให้เป็น 1 นะฮะนี่คือลักษณะของ OR สบายใจแน่ถ้าคิดอย่างนี้ และถัดมาครับเรามาคิดถึงข้อตกลงข้อต่อไปนี้นะครับ อีก 2 ข้อคือ AND กัน นั่นหมายความว่าตัวแปรใดก็ตามแต่ในขณะนี้ให้เป็น A ครับสมมติตัวนี้เป็น A นะครับ นะ A นะฮะ AND กับ ตัวนี้เป็น1 AND กับ1นะครับนั้นมันจะเท่ากับ1 AND กับ A ซึ่งก็จะเท่ากับ A หมายความว่าสภาวะนี้หลอดไฟตัวนี้จะติด นะอันนี้มันต่ออยู่แล้ว มันจะติดไม่ติดขึ้นอยู่กับสวิตช์ A ตัวนี้เท่านั้น นะเพราะฉะนั้น A AND 1 จะเท่ากับ1 AND A จะขึ้นอยู่กับ A เท่านั้น นะฮะและสุดท้ายครับ ถ้าตรงนี้เป็น0ถ้าตรงนี้เป็น0 A คุณจะเป็นอะไรก็เรื่องของคุณครับ คุณจะเป็น1คุณจะเป็น0ไม่สนใจเพราะฉันไม่เปิดเออโทษทีฉันว่าฉันเปิดวงจรอยู่นั่นหมายความว่าชีวิตนี้หลอดนี้ไม่สว่างแน่ ถ้าหากว่าอีตัวหนึ่งเป็น0ถ้ามันเอามา AND กัน นี่แหละครับข้อตกลงเบื้องต้นก่อนเรียนพีชคณิตบูลีนเนี่ย ขอให้เข้าใจสวิตช์2รูปแบบที่ต่อแบบ AND ที่ต่อแบบอนุกรมก็คือลักษณะของ AND ต่อแบบขนานคือลักษณะของ OR แล้วคุณจะสบายใจ ขออย่าให้คิดปนกันกับวิชาคณิตศาสตร์ก็แล้วกันนะครับ มีบางส่วนที่เหมือนกัน มีบางส่วนที่คล้ายๆกันอยู่นะครับเอาละครับสำหรับข้อตกลงเบื้องต้นนี้จะนำไปสู่การเรียนเรื่องนี้ครับพีชคณิตบูลีนสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับ โอเคครับ